สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว นี่มาต่อ อี พี สองกับเจ้า บี ทู บี หนึ่ง บี สอง ของเรานะ KOMATSU พี ซี ร้อยรุ่นเจ็ดนะ นี่น้ำย้อนครับ น้ำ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 ย้อน ข้างใต้มันมีท่อระบายครับ ปิดไว้แล้วนะ แต่มันมีย้อน เดี๋ยวนี้มาเสริมหน่อย ย้อนกลับไปที่เดิมนะ โครงไม่ได้ตักปลาแล้วยกหัวกะโหลกขึ้นมานะครับ พวกขี้เลน พวกผักตบชวามันเข้าไปอุดนะ น้ำไม่ไหล สูบไม่ขึ้นโอ้โห โอ้โห ช่วงนี้ก็โหดมันฮากันยาวๆเลยครับผมเรื่องปลานี่ไม่ต้องสืบครับผม โคตรเยอะ เราไม่เอาแล้วให้เขามาเอาไปทำกินกันเลยครับ ไม่ไหว เห็นสภาพน้ำก็แหล่งที่อยู่อาศัยเขาไม่ไหวไม่กล้ากินนะผม อย่าสลัดขี่มาเด้อเละเลยแล้วคนถ่ายเนี่ย เสียงอ้อมครับอ้อม เดินอ้อมไปเปิดนะฮะ เดิน อ้อมไปแหวกเปิดทางน้ำมันเข้ามาหา ขี้เลนขี้ตมมันเยอะครับผม พอเลนตมมันเยอะเวลาดูดน้ำน้ำไหลมันก็จะพาขี้เลนไหลมาด้วยฮะ ตัวนี้มันเป็นที่ต่ำเนี่ยมันก็ไหลมาพาไหลมาก็ มากองตัวนี้ตัวนี้ก็ตื้นนะฮะก็พาเลนก็เข้าหัวกะโหลกด้วยก็ดูดไม่ขึ้นครับ เปิดทางเปิดทางเปิดทาง มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม นี่จังหวะช่วงพักเที่ยงนะฮะก็ลุยกันต่อแล้วผมแมคโครก็เปิดทางน้ำให้รอฮะ เดี๋ยวบ่ายโมงก็จะทอยกันต่อนะ ต้องเช็คดูดีๆนะครับผมเช็คดีๆนะครับเช็คดีๆนะครับ นี่ครับ มันต้องยืนเปิดไปฝั่งนู้นนะเงี้ยมันจะได้งัดได้ถ้าเมื่อกี้มันงัดแต่ฝั่งนี้นะมันก็จะทำตลิ่งตัวเองพังนะ ต้องย้ายไปตรงนู้นฝั่งนู้นจะเปิดแล้วสะดวกสะดวกนะเต็มที่นะ จวก อื้อหือ ไอ้พวกดินเลนติดเปียกๆเนี่ยนะครับโอ้โหโคตรหนักเลยนะครับ เปียกน้ำย้อยๆเนี่ยโอ้โหหนักมหาศาล มันมาทั้งน้ำทั้งดินนะ เย้เช็คระดับ แจ๋ว ดีนะแถวนี้มันแน่นมีเลนอยู่บนหน้าบางๆเอง เป็นหนองเก่า ดริฟดริฟโอ้ดริฟโชว์ฮะดริฟโชว์ เดินอีกแล้วเดินอีกแล้ว เดี๋ยวไปที่เทครับ ที่เทลานด้านบนนู้น อ้อมตรงนี้ไปนะครับ ที่เทผมตอนนี้เต็มแล้วครับเต็มพอ เอาแล้วครับผมมีเหตุกู้ภัยครับเหตุกู้ภัยครับผม แทรกเตอร์ฮะแทรกเตอร์ครับผม แทรกเตอร์ติดลมฮะ มาช่วยเราดันเศษขยะด้านบนนะฮะ พบผู้ประสบเหตุครับผม แทรกเตอร์อันนี้รุ่นนี้ก็ นู่นแล้วครับน่าจะรุ่นอะไรไม่รู้ละ ดูไม่ออกเลยครับ สามสิบกว่าปี up แน่นอน ล้อหน้าตกหลุมไปล้อขึ้นไม่ได้แล้วครับน่าฟรีนะมันมันอ่ามันเป็นดินเลนด้วยมันก็ฟรีครับ แล้วบุ้งกี่ด้านหน้าตักเขายาวก็น่าจะเป็นมันถ่วงน้ำหนักลงหน้าเยอะครับ พอช่วงหน้าจมไปก็ถอยขึ้นไม่ไหวไม่ไหวแล้วฟรี พระเอกกำลังไปฮะ พี ซี สองร้อย ผู้ประสบเหตุหนึ่งอัตรา โอ้โหเกลียวกราดเกลียวกราดแล้วเกิดครับรุ่นเจ็ดครับผม เกลียวกราด ไม่รู้ว่าเขาจะให้ดันหรือเปล่านะตอนนี้ แต่ว่าน่าใช้สลิงน่าจะดีกว่านะฮะ คงจะดีกว่านะเพราะดันไปดันตรงบุ้งกี่หน้าเข้าไปไม่รู้ว่าเดี๋ยวกลัว แขนเขาจะคดจะเบี้ยวจะงอเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวไปลากเอาอ่า โอ้สลิงมาแล้วนะครับ โอ้แต่มาก็เล็กเหลือเกินโซ่มาแล้ว เล็กเหลือเกิน เดี๋ยวก็น่าจะดันจากข้างหน้าไปดีกว่ามั้งฮะ ติดไม่เยอะมันจมแค่ล้อหน้าล้อเดียวเองนะฮะ เดี๋ยวดันดีกว่านะฮะ ไป ไป ออกแล้วนะครับผม โอ้โหแค่นี้เองโอ้ลูกพี่ มันฟรีนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ไหวนะมันฟรี ก็โกลงมาเดี๋ยวก็จบนี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับผม พอแล้วโคตรเหม็น โคตรพ่อ โคตรพ่อ มันก็มาช่วยเรานะมาช่วยเราดันพวกเศษขยะครับ เดี๋ยวดึงขยะนี่เสร็จนี่ก็วันนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับผม จบ โอเวอร์นะ นี่ก็เรียบร้อยแล้ว เคลียร์เร่งเศษขยะแล้วก็ออกมาหมดนะครับตรงนี้ก็ที่เหลือก็เป็นนอกเขตนะ นอกเขตไม่เกี่ยวละ เทเดอร์ก็เห็นหลังคาอยู่ไกลๆนู่นใช่ไหมฮะเข้ามาทำถนนไม่รอนะ ทำถนนรอนะ ก็ที่นี่ก็จะใช้เป็นบ่อดินหลักของเรานะ ได้หน้างานก็เป็นสั่งของลูกค้า โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ก่อนนะฮะทั้งสอง อี พี กับเจ้า KOMATSU สี่ร้อยรุ่นเจ็ดเรานะขอบคุณท่านที่รับชมผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมทาง Facebook Page ทีมงานเพชรเพลิวอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวสิ้นปีเราจะมีเสื้อเราซีซั่นสองเรียกว่าอะไรนะ อี พี อะไรวะแบบที่สองนะอ่า ปีแล้วเป็นเหลืองดำนะแคทปีนี้เล่นเขียวดำเมื่อไหร่เขียวดำโกเบนี่ แขนยาว หรือเพื่อนท่านไหนมีอะไรอยากแนะนำเราเรื่องของเสื้อแบบเสื้อก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าเราเห็นไอเดียดีๆก็เดี๋ยวก็อาจจะปรับเปลี่ยนในเรื่องของรูปแบบได้ตลอดเวลานะฮะ โอเคผมขอบคุณครับดู เก่าแต่เก่านะฮะ ความแรง ผม